EP 26 ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟังโปรดใช้วิจารณญาณโดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏ ตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตามเพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่องหรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และหากท่านเห็นความสำคัญโปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา แล้วธาตุรู้หรือจิตนี้มีวิวัฒนาการมาอย่างไรจนเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งนี้ก็ต้องแยกตอบในทางวิทยาศาสตร์ก่อน แต่คำตอบอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ตรงตามความเป็นจริงอย่างถูกต้องที่สุดก็ได้ แต่เพื่อความเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อไป ก็จะขอตั้งข้อสันนิษฐาน หรือตั้งข้อสังเกต หรือการอนุมานเอาไว้ว่า ตามที่มีการอธิบายไว้ว่า เริ่มแรกเมื่อโลกเริ่มเย็นตัวลง จนเกิดฝนกรดตกลงมาสู่พื้นโลก ที่ภายในยังคงระอุอยู่ด้วยอุณหภูมิทั้งภายในและในบรรยากาศที่อาจจะเป็นพิษอยู่มาก ในพื้นน้ำที่มีความร้อนในระดับหนึ่งได้ก่อเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ซึ่งนั่นก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางอนุภาคของอะตอม ที่อาจจะเป็นอะตอมของสสารที่อยู่บนผิวโลกกับสสารที่ตกลงมาที่เมื่อมีสิ่งมากระทำต่อกันย่อมทำให้โครงสร้างในระดับอะตอมเกิดการเปลี่ยนแปลง จากที่กล่าวไว้แล้วว่าทุกอะตอมมีสภาวะเหมือนธาตุรู้ที่มีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ปฏิกิริยาเคมีนี้จะทำให้เกิดสสารใหม่เกิดขึ้น จากเดิมที่เป็นอนินทรีย์จะกลายมาเป็นอินทรีย์ นั่นคือหมายความว่าเป็นสสารที่มีการเจริญเติบโตได้ นั่นคือจากสสารที่เป็นเหมือนสิ่งไม่มีชีวิต กลายมาเป็นสสารที่เป็นสิ่งที่มีชีวิต โดยในตอนแรกจะเป็นได้แค่เพียงพืชเซลล์เดียว เช่นสาหร่ายตามที่มีการศึกษาค้นคว้ามา ถ้าเข้าใจพฤติกรรมของอะตอมในระดับอนุภาคตามที่กล่าวมาจะมีความเข้าใจได้ง่ายมาก ที่มีความเป็นไปได้อย่างง่าย เพียงแค่มีการผันแปรกันของพลังงานในระดับอนุภาคเพียงเล็กน้อย ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนไปได้ตามกล่าวมา เปลี่ยนอย่างไรก็ต้องขอให้เป็นเรื่องอจินไตยไปก็แล้วกัน นี่คือก้าวแรกของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต จากพืชเซลล์เดียว วิวัฒนาการมาเป็นพืชหลายเซลล์ แล้วด้วยเวลานานเนิ่นนานแสนนานหลายล้านปี มีพืชบางสายพันธุ์มีวิวัฒนาการมาเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจำพวกจุลินทรีย์ที่มีวิวัฒนาการแตกแยกสายพันธุ์เป็นสัตว์ที่มีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ ที่มีการสูญพันธุ์ไปแล้วก็มี จากการเกิดสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาก็มี จนมาเป็นสิ่งมีชีวิตให้เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ คำอธิบายเหล่านี้อาจจะยังไม่อาจจะเข้าใจได้ ก็ต้องกลับไปศึกษาพฤติกรรมของอนุภาคพลังงานให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เป็นอย่างดีเสียก่อน เมื่อเข้าใจความหมายตรงนั้นแล้ว ความตรงนี้จะกระจ่างในใจขึ้นมาเอง จากการที่ยกขึ้นมานำเสนอข้างต้นจะได้อธิบายรายละเอียดต่อไปว่า จิตที่เป็นธาตุรู้ทั้งทางวิทยาศาสตร์และในทางพุทธศาสตร์ที่เป็นอะตอมเดี่ยว ที่เกิดขึ้นตอนขณะเกิดการระเบิดของบิ๊กแบง ตามการตั้งข้อสันนิษฐานนี้ การขจัดหรือการเคลื่อนที่ของอนุภาคพลังงานของอะตอมที่เป็นผลส่งออกของแรงระเบิดจะมีการวิ่งชนกันอย่างยุ่งเหยิงอย่างยิ่งยวด ในคำอธิบายนี้ให้ลองจินตนาการนึกถึงภาพการระเบิดของนิวเคลียร์ แต่ความเร็วความแรงประเมินไม่ได้ การระเบิดเกิดจากการวิ่งชนกันของอนุภาคในอะตอมที่จะชนต่อต่อกันไปแบบลูกโซ่ การชนแบบนี้ให้นึกถึงภาพการชนกันของลูกสนุกเกอร์ ที่เมื่อลูกหนึ่งวิ่งชนกลุ่มหนึ่งจะมีการแตกตัวออกไปอย่างไร้ระเบียบที่ส่งผลให้วิ่งไปชนและชนและชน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 ติดต่อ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 ไปอย่างรวดเร็วแบบยิ่งยวดโดยที่อนุภาคตัวแรกเพียงขยับตัวนิดเดียวก็เกิดการระเบิดเป็นผลต่อเนื่อง การส่งแรงจากการระเบิดแบบนี้ให้นึกถึงภาพการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มที่แขวนติดอยู่บนราวที่มีเชือกยึดไว้ เมื่อมีการยกลูกตุ้มตัวแรกแล้วปล่อยลงเมื่อลูกแรกกระทบลูกที่สองลูกสุดท้ายก็จะเคลื่อนที่ในทิศทางตามการเคลื่อนที่ของลูกแรกที่ส่งแรงมาจากภาพรางแขวนลูกตุ้มตามกล่าวมาให้นึกว่าอนุภาคนี้เหมือนเป็นลูกตุ้มที่ถูกแขวนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความที่มีอนุภาคเต็มไปหมดทั่วทุกอนูของเอกภพ การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วยิ่งยวดก็เป็นไปอย่างนี้ ความเร็วความแรงของการพุ่งชนกันนี้ของอนุภาคของอะตอมย่อมเกิดผลขึ้นมากมายหนึ่งในนั้นคืออะตอมอิสระที่เป็นเพียงอะตอมเดี่ยวอะตอมเดี่ยวนี้จะเป็นอะตอมที่มีความคงที่จะไม่มีการสูญสลายคลายความเป็นอนุภาคเดี่ยวๆได้อีกที่กล่าวมานี้แสดงถึงจุดเริ่มต้นของคำว่าจิตหรือธาตุรู้ที่ได้แสดงถึงคุณลักษณะพิเศษว่าเมื่อมีการเกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้อีก ความเป็นธาตุรู้ในตอนต้นนี้จะเป็นธาตุที่ไม่ได้ทำปฏิกิริยาต่อธาตุอะตอมอื่นแต่อย่างใด เหตุเพราะถ้ายังเป็นกลุ่มก๊าซร้อนจะยังไม่เป็นปัจจัยที่เหมาะสม ต่อเมื่อเกิดการก่อกำเนิดเป็นโลกขึ้นมาที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีปัจจัยคือน้ำฝนกรด มีการควบรวมกันของอะตอมจนเกิดพืชเซลล์เดียว ในตอนนี้ที่สภาวะความสมดุลได้เกิดขึ้นมาแล้ว อะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้ที่โดยคุณสมบัติของเขาจะต้องอาศัยพึ่งพิงหรือที่อาศัยจึงได้เข้ามายึดครองหมู่อะตอมที่รวมตัวกันจนกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิต แต่อะตอมเดี่ยวนี้แม้จะเป็นตัวขับเคลื่อนวิวัฒนาการผ่านปฏิกิริยาทางเคมีโดยองค์ประกอบของเขาก็ยังคงเป็นอะตอมเดี่ยวอยู่เช่นเดิม ความมีวิวัฒนาการของอะตอมเดี่ยวที่เข้ามายึดครองหมู่อะตอมนี้จะต้องใช้ระยะเวลานานแสนนานมาก มีการแตกแยกสายพันธุ์ไปตามขบวนการที่ละเอียดซับซ้อนที่สามารถอธิบายได้ในระดับอนุภาคตามที่ยกขึ้นมากล่าวอ้างตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เพียงมีปัจจัยแตกต่างเพียงนิดหน่อยก็สามารถเป็นไปได้ นี่จึงเป็นเหตุผลอธิบายถึงความมีวิวัฒนาการที่มีผลที่ก่อให้เกิดสายพันธุ์ไม่ว่าพืชหรือสัตว์เกิดขึ้นมากมายทั้งที่มีการสูญพันธุ์ไปแล้วก็มาก จากตามที่กล่าวมาแล้วว่าอะตอมเดี่ยวเป็นธาตุรู้ชนิดพิเศษที่ตอนแรกเป็นธาตุรู้เฉยๆ เมื่อมีวิวัฒนาการมาเป็นธาตุรู้ที่มายึดครองอะตอมที่มีโครงสร้างเป็นสสารจากสารอนินทรีย์จนทำให้เกิดเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าสารอินทรีย์ การเปลี่ยนแปลงซ้ำๆบ่อยๆของพืชนานมากเข้าอะตอมเดี่ยวที่ตายจากการยึดครองสสารที่เป็นพืชจะมีบางอะตอมที่มีวิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ นั่นจึงเป็นวิวัฒนาการแบบแยกกันออกของอะตอมที่ยึดครองในสสารที่เป็นพืชที่ยังคงมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามปัจจัยที่เป็นผล อะตอมที่มีการมายึดครองสสารที่เป็นสัตว์ก็เช่นเดียวกัน การพัฒนาของเขาอาจจะเรียกได้ว่าเป็นความชาญฉลาดก็ได้ อาจจะเรียกว่าเป็นไปตามขบวนการที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยก็ได้ แต่ทุกอย่างจะต้องมีสิ่งกระตุ้นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นตัวแปรที่สำคัญ ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นไปได้อย่างไร ถ้าศึกษาพฤติกรรมของอะตอมกันดีๆ ก็จะมีคำตอบที่มีเหตุผลที่ดีอยู่ในตัวองค์ความรู้นั้นอยู่แล้ว วิวัฒนาการนี้ที่ได้แสดงพฤติกรรมของอนุภาคอะตอมให้เห็นธาตุแท้ได้อย่างชัดเจนนี้ จนต่อมาสัตว์บางสายพันธุ์มีวิวัฒนาการให้เกิดกลไกของสมองเกิดขึ้น อะตอมเดี่ยวจากเดิมที่แม้ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่อาจจะระบุได้ชัดเจนว่าพืชที่กล่าวกันว่าเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ยังหาที่ตั้งของอะตอมเดี่ยวไม่ได้ ที่เป็นตัวยึดครองแล้วขับเคลื่อนเซลล์ต่างๆของพืชให้ดำเนินไปได้ เมื่อมาเป็นสัตว์ที่มีสมองก็จะเป็นการง่ายที่จะทำความเข้าใจได้ว่าอะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้นี้ได้เข้ามายึดครองทำการสั่งการโดยผ่านกลไกของสมอง แต่ความรู้เรื่องสมองก็ยังคงมีน้อยนิด สัตว์ที่มีวิวัฒนาการมามีสมองนี้ ก็มีปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการแตกแยกสายพันธุ์กันออกไปอย่างมากมาย ซึ่งในที่นี้กล่าวได้ว่าทั้งพืชและสัตว์มีวิวัฒนาการอย่างไร้ระเบียบเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่มาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นด้วยอุณหภูมิ กฎการแข่งขันตามธรรมชาติ หรือกฎการคัดสรรตามธรรมชาติ สภาพความเป็นสสารที่มีคุณสมบัติทางเคมี สภาพความแปรปรวนที่เกิดจากสิ่งต่างๆตามภูมิประเทศ แม้กระทั่งแรงอันเนื่องมาจากความโน้มถ่วงหรือแม้กระทั่งองค์ประกอบของสสารที่เป็นโครงสร้างของดวงดาวนั้นๆ สิ่งนี้จะเห็นได้ชัดว่าไม่มีสิ่งใดมาสร้างหรือกำหนดได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทางธรรมชาติ การมีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่มาเป็นสัตว์แล้วมามีวิวัฒนาการมาจนกลายเป็นมนุษย์ที่มีสมองในปัจจุบันก็ต้องผ่านกระบวนการมาอย่างยาวนาน โดยจากการศึกษาเข้าใจได้ว่ามนุษย์ก็มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์ชั้นต่ำเช่นเดียวกัน จากคำอธิบายที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ชัดว่ากว่าที่อะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้จนกว่าจะมาเป็นอะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้ที่มายึดครองอยู่ในสมองของมนุษย์ได้นั้น ต้องผ่านกระบวนการที่มีระยะเวลาที่นานแสนนานมาก ตลอดระยะเวลาของการเกิดขึ้นมาของธาตุรู้ที่ในที่นี้ชี้ชัดลงไปว่าเกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียวในขณะเกิดการระเบิดของบิ๊กแบง เหตุที่เชื่ออย่างนั้นก็ด้วยว่าเป็นธาตุพิเศษที่ต้องใช้พลังงานที่ยิ่งยวดจริงๆจึงจะเกิดขึ้นได้ และนี่จึงเป็นเหตุผลสนับสนุนว่าเพราะเกิดขึ้นได้ยากมากจึงจะไม่มีวันสูญสลายได้อีกนอกจากเปลี่ยนแปลงการยึดครองในรูปแบบอื่นๆได้เท่านั้น ข้อนี้มีเหตุผลสนับสนุนว่าอะตอมที่เป็นธาตุรู้นี้จำนวนที่เกิดขึ้นจะมากน้อยแค่ไหนคงยากที่จะคำนวณได้ ถ้าเหตุผลที่ยกขึ้นมาอ้างนี้ไม่น่าจะเป็นจริง โลกเกิดมาตั้งหลายพันล้านปี มีสิ่งมีชีวิตเกิดแล้วตายไปนับได้จำนวนไม่ถ้วน ถ้าอะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้นี้ตายแล้วดับสูญ ป่านนี้โลกคงจะไม่มีอะตอมที่เป็นธาตุรู้มายึดครองสสารของสิ่งมีชีวิตแน่ โลกคงเป็นเพียงดาวเคราะห์ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต ถ้าคำอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่ แล้วอะไรคือใช่ ในทางวิทยาศาสตร์ยังคงเป็นคำถามที่ยากนักที่จะหาคำอธิบายได้ว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร แล้วทำไมจึงมีการล้มตายได้เหมือนกันกับสัตว์ อาจจะเพียงอธิบายได้แค่ว่าเป็นการเสื่อมสภาพของเซลล์ที่หมดอายุ ยิ่งเมื่อมามีคำอธิบายตามในที่นี้ที่กล่าวยกขึ้นมาอ้างด้วยเหตุผลที่มีความเชื่อมโยงกันมาเป็นลำดับอย่างนี้ ย่อมต้องยิ่งสร้างความสับสนเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องขอให้ไปศึกษาพฤติกรรมของอะตอมกันอย่างละเอียด ถ้าตามสันนิษฐานนี้แล้ว อะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นขณะเกิดบิ๊กแบงที่เป็นพลังงานพิเศษ ที่ไม่มีวันสูญสลายเมื่อพ้นสภาพความยึดครองสสารหรือตายลงไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ที่สสารที่ประกอบขึ้นมาจากอะตอมของธาตุชนิดต่างกันย่อมเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติของเขา แล้วอะตอมเดี่ยวที่ไม่มีวันสูญสลายที่พ้นออกมาจะไปอยู่ที่ใด ข้อนี้ในทางวิทยาศาสตร์คงจะอธิบายได้ว่าอะตอมเดี่ยวนี้เขาก็จะกลับไปเป็นอะตอมเดี่ยวอิสระล่องลอยไปได้ทุกที่ แต่ปัจจุบันนี้ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้จักธาตุรู้นี้จึงไม่มีเครื่องมือสืบหา สิ่งที่อะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้เขาจะกลับเข้ามายึดครองสสารของสิ่งมีชีวิตชนิดใดหรือไม่นั้น ขอให้ข้อสันนิษฐานไว้ว่าคงจะเป็นไปได้ตามความเหมาะสม คือเมื่อมีการถือกำเนิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ อะตอมธาตุรู้ที่มีความเป็นอิสระก็จะเข้ามายึดครอง ซึ่งถ้าเป็นไปตามกฎของวิวัฒนาการที่มีจำนวนของเลขอะตอมเข้ามาเกี่ยวข้อง ความที่จะมีการย้อนหลังของความมีวิวัฒนาการคงไม่เกิดขึ้น หมายความว่าอะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุรู้ที่มาเป็นอะตอมที่มายึดครองสสารที่เป็นสัตว์ได้แล้ว จะไม่กลับมาเป็นอะตอมที่มายึดครองสสารที่เป็นพืชได้อีก ข้อนี้ขอยกเหตุผลว่าธาตุรู้ที่ยังค้นไม่พบนี้ ก็ต้องมีเลขอะตอมเหมือนกันกับธาตุทั่วๆไป เพียงแต่เป็นอะตอมเดี่ยวที่เป็นธาตุที่เป็นอิสระที่ไม่สูญสลาย และไม่ไปเป็นองค์ประกอบของธาตุอื่น แต่จะสามารถยึดครองธาตุอื่นได้ ในที่นี้ขอให้ข้อสันนิษฐานไว้ว่า เลขอะตอมเดี่ยวที่ยึดครองสสารที่เป็นพืชได้ จะต้องมีจำนวนเลขอะตอมที่แตกต่างกันกับเลขอะตอมเดี่ยวที่ยึดครองสสารที่เป็นสัตว์